Welcome to English on the Trail ภาษาอังกฤษ on the Trail วันนี้พวกเรายังคงอยู่ที่ทะเลสาบเจนีวาที่เมืองเวเวใกล้ๆเมืองโลซานเดินเล่นแล้วก็ใช้จักรยานขาบไถไยไปตามถนนเส้นทางที่มีทะเลสาบช่วรับชมค,ครับเด็เพียงฮะอะไวอ่ะเอาไเลยไปป On va où? Regarde, ça laisse une place pour le deuxième. On va y aller là-bas. สวิสวูดเดนเฮาส์บ้านไม้แบบสวิสเซอร์แลนด์อินชีนเชิร์ชโบสถ์เก่าแก่โบราณอินชีนเชิร์ชรูปปั้นรูปเหมือน statue รูปปั้นรูปเหมือน I stand on the stage ฉันยืนบนบันได Swiss คือสวิสคำภาษาฝรั่งเศสคำภาษาอังกฤษคนฝรั่งเศสจะเรียกตัวเองว่า Swiss คือสวิสเซอร์แลคือคนสวิส Bicycle trail tournament การแข่งขันปัญนจักรยาน zebra crossing ทางข้ามม้าลาย green trees ต้นไมส้สีเขียวสาลาไทยที่สวนสาธรณะเมืองโลซานเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะไปเดินเที่ยวแถวทวนสาธารณะที่นี่ครับ